วันนี้ที่หอประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลท่าแซะ อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี โปรดให้นายเทียนชัย ชูกิติวิบูลย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน หนึ่งพัน ชุด ไปมอบให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดชุมพร เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนหลังน้ำลด จังหวัดชุมพรได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ทำให้เกิดฝนตกหนัก น้ำหลากเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎร สิ่งสาธารณประโยชน์ ครอบคลุมพื้นที่ แปด อำเภอ หกสิบสาม ตำบล สองหมื่นห้าพันสองร้อยแปดสิบห้า ครัวเรือน ปัจจุบันสถานการณ์ได้คลี่คลาย เข้าสู่สภาวะปกติแล้วทุกพื้นที่ วานีณที่ว่าการอำเภอนพิตำ อำเภอนพิตำ จังหวัดนครศรีธรรมราช สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี โปรดให้นายสมชาย ลีล่าน้อย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน หนึ่งพัน ชุด ไปมอบให้แก่ผู้ประสบอุทกภัย ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนหลังน้ำลด จังหวัดนครศรีธรรมราชเกิดอุทกภัยในห้วงวันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่งผลให้ราษฎรได้รับความเดือดร้อน ครอบคลุมพื้นที่จำนวน ยี่สิบสาม อำเภอ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ตำบล สามแสนหกหมื่น ครัวเรือน ปัจจุบันสถานการณ์ได้คลี่คลาย และหน่วยงานต่างๆ ได้ให้เข้าได้ให้ความช่วยเหลือเยียวยาตามระเบียบทางราชการ